เหมือนกับยุคเป็นช่วงๆนะ
ครับ
ยุคแรกๆถ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลโรมันก็เป็นช่วงหนึ่งที่ขยายอิทธิพลเยอะแล้วพอล่มสลาย ใช่ไหมครับก็มาเป็นยุคของที่ทางแถบยุโรป
ครับ
นั่นก็หมายถึงฝรั่งเศสอังกฤษแผ่อิทธิพลออก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับพอฝรั่งเศสยุโรปเริ่มไม่ได้เรียกล่มสลายนะเริ่มดาวลงก็จะมาเป็นพวก อเมริกา
ครับ
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยทางอีกแถบหนึ่ง
ครับแต่ข้อเสียของประเทศอังกฤษในสมัยอดีต
ครับ
ก็คือเขาจะขาดแคลนสถาปนิกที่มีฝีมือดีๆถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆอย่างอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเนี่ยฮะ
อืม ครับ
มันทำให้งานสถาปัตยกรรม งานสถาปัตย์ของอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยจะมีเยอะเมื่อเทียบ
ไม่ค่อยโดดเด่น
ไม่ค่อยโดดเด่นแล้วก็ไม่มีไม่เยอะเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
เออ เออทำไมอ่ะเพราะอะไรต้องอังกฤษคือเป็นอะไรชอบเลียนแบบเหรอ
ๆอืม หรือประเทศเขาอาจจะ ในให้ความสำคัญทางด้านการทหารการสู้รบ
เออจริงนะ
พอ
อืมใช่สมัยก่อนครับ
พอ
ใช่ไหม
ครับ
อังกฤษกับเยอรมันพวกนี้
พอสถาปนิกพวกความสวยงามพวก
ก็เลยไม่ให้ความสำคัญศิลปะเท่าไหร่
ศิลปะ ก็เลย ไม่มีไม่ใช่ครับไม่ให้ความ
น้อยให้ความสำคัญน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นศิลปินอะไรก็จะเกิดค่อนข้างไม่ค่อยได้
น้อยใช่ฮะ ครับ
ในยุคนั้นเพราะไม่ค่อยมีการส่งเสริมสักเท่าไหร่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับก็จะเป็นการตลาดเออเป็นการทหาร
การทหาร
เป็นเรื่องของการปกครองในประเทศ
ใช่ครับแล้วประเทศเขามันอยู่เกาะไงฮะมันทำให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรสิ่งก่อสร้างคือวัตถุ
ครับ
ที่จะนำไปสร้างนี่มันก็ต้องลำเลียงอะไรก็
ลำบากหน่อย ต้องลำเลียงก็จะยากนิดนึง
หายากใช่ฮะ
นะครับคิดมากก็ปวดหัว
ครับ
<laughs> เออนะ
เดี๋ยววันนี้เตรียมรูปมาด้วย
แม่อันนี้อ่ะไปชมรูปกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
เนี่ยครับผมอันนี้คือเป็นยุคกอธิก
ยุคแรกเป็นไม้นี่อันนี้
ของ ยุคแรกเป็นไม้ครับจะเห็นว่านี่มันจะเป็นหลังคาโค้งแต่ว่ามันจะออกแหลมๆขึ้นมานิดนึงก็คืออันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำโค้งแหลมครับแต่เดี๋ยวจะมีแหลมกว่านี้อีกถ้าเป็นยุคกลางกับยุคตอนต้น
อ๋อเป็นโค้งแหลม เออ ถ้าท่านผู้ชมดูจากด้านหลังนะเราจะเห็นที่มันมีเหมือนคล้ายๆตัวกระจกเข้ามานะครับ
ครับ
พูดถึง
ครับ
เป็นหลังคาโค้งแต่โค้งแหลมเนี่ยคือมันจะสื่อถึงอะไรอย่างฝรั่งเศสเราบอกกันแล้วว่าสื่อถึงขึ้นสวรรค์อะไรพวกนี้
เออการขึ้นสวรรค์เอออัน
อ่าใช่
แต่
นี้สื่อ
ใช่
อันนี้เป็น
ถึงอะไร
อันนี้ก็สื่อถึงการขึ้นสวรรค์เหมือนกัน
โค้งแหลม
ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน
อืม
ยิ่งสูงจะยิ่งสื่อถึงการขึ้นสวรรค์ได้มาก
เออแต่ไม่มีใครอยากไปลงนรกเลยอะ
ก็ตามความเชื่อครับ
<laughs> ใครจะอยากไปแต่
<laughs> โอเคนะก็อยากขึ้นสวรรค์กันทั้งนั้นเลยนะครับแหมก็ขึ้นสวรรค์ขึ้นโค้งแหลมโค้งโค้งคมก็ขึ้นสวรรค์
ครับ ครับ แล้วโครงสร้างที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมอังกฤษก็คือว่าเมื่อเขาสถาปัตย์คือสิ่งก่อสร้างเขาขึ้นแนวดิ่งแนวสูง
ครับ ครับ
เขาก็จะลดความกว้างของพวกโครงสร้างเสา
อืม
อะไรให้มันแคบลง
อ่าแน่นอนว่าไม่งั้นขึ้นมาวิศวกรปวดหัวครับไม่งั้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
คือมันจะรับน้ำหนักไม่ได้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับมันก็คือแคบหน่อยแต่เอาเป็นทรงสูงขึ้นไปแทนแต่มันก็ได้เปรียบในเรื่องความโอโถงนะ
ทรงสูงขึ้นไปแทน ครับอย่างหน้าต่างของเขาเนี่ย
ครับ
สูงประมาณ50ฟุตหน้าต่างบานหนึ่งฮะ50ฟุต
ที่ฟุตประมาณ
50 ฟุตก็15 เมตรอ่ะ
โอ้โห
50ฟุตก็คูณใช่ไหม
คูณห้าครับอาจารย์
ครับ
ก็คูณ30 30ก็เป็น1,500เซนก็15เมตร
ใช่ฮะ ครับ
สูงมากนะนี่เท่ากับตึก5 ชั้นน่ะ
สูงมากสูงมาก
ครับ
อืมครับ
หน้าต่างบานหนึ่งเท่ากับตึก5ชั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือเป็น
สมัยก่อนมีด้วยเหรออาจารย์กระจกขนาดนั้น
ผมว่าทำเป็นแผ่นเล็กๆไงเหมือนอย่างเราสังเกตเห็นมุมในลึกๆเข้าไปของหลังคาตัวนี้เห็นไหมครับกระจกมันจะเป็นแผ่นเล็กๆมาต่อกันเท่าที่ความสามารถก็คงจะทำได้
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยถึงเราจะบอกว่าทำกระจกได้แผ่นใหญ่ก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับต่างประเทศนะเทคโนโลยีเรายังไปไม่ถึงหลายคนผมเคยเช็คสเปคทีหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมต่างประเทศผมเห็นกระจกแผ่นใหญ่มากหนามากบางทีหนาทีนิ้วกว่าๆ
ครับ
ประเทศไทยยังผลิตไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้อาจจะได้แล้วนะครับ
ของก็คือประเทศไทยถ้าเกิดผลิตใหญ่เดี๋ยวการขนส่งก็ไม่ได้อีกใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ใช่เออมันต่อเนื่องเพราะประเทศไทยมันยังใช้กฎหมายล้าหลังล้าสมัยกันอยู่ต้องปรับเขาเรียกต้องปรับกฎหมายกัน
ต่อเนื่อง ครับ
ให้มันสอดคล้องกับการพัฒนา
ครับ
ของประเทศนะ
ครับแล้วสถาปัตยกรรมกอธิกอังกฤษแบบ
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่แรกฮะก็คือเขาจะไม่มีลวดลายหมายถึงการตกแต่งภายนอก
จะเรียบๆหน่อย
จะเรียบๆไม่ค่อยมีลวดลาย
อ่ะไปต่อครับ นี่
เนี่ยครับจะเห็นว่า ผนังรู้สึกจะเรียบๆไม่ค่อยมีลวดลายใบไม้หรือดอกหรือ อะไรโค้งๆไม่มีลายแกะสลักใช่
จะไม่มีลายแกะอะไรมากว่างั้นเถอะไม่เหมือนฝรั่งเศสฝรั่งเศสลายแกะจะเยอะทางนี้จะเรียบเรียบร้อยหน่อย
ใช่ครับ จะเยอะมาก จะเรียบร้อยหน่อย
แต่รูปทรงผมก็ยังดูแล้วมันแทบจะคล้ายกับฝรั่งเศสเลยแทบจะเหมือนเลยอะ
แทบจะเหมือนฮะ
ใช่ไหมครับ มันคล้ายๆโบสถ์นะ
คล้ายๆโบสถ์งานสถาปัตยกรรมกอธิกในอังกฤษส่วนใหญ่แล้วจะมาจากศาสนาสถาปัตยกรรมทางศาสนา
งั้นแสดงว่าฝรั่งเศสอังกฤษหรือฮอลแลนด์ในยุคนั้นเนี่ยเขาก็เคร่งครัดในเรื่องศาสนาคือศาสนาคริสต์กันมาก
ครับ
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับถึงเอาสถาปัตยกรรมทางด้านเนี้ย
ครับ
เกี่ยวกับคอทิก เป็นรูปโบสถ์คล้ายๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมากมาย
ใช่
ใช่ไหมครับสถานที่สำคัญก็เกิดขึ้นมากมายในลักษณะอย่างนี้อยู่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับไปต่อครับ โอ้โหอันนี้สวยอันนี้สวย
เนี่ยครับอันนี้จะเป็นหน้าต่างที่สูง15ฟุตที่ผมบอกก็คือ 15เมตร
เออที่บอกใช่ไหมสูงปี๊ดเลย
สังเกตจะเห็นคนไหมครับที่อยู่มุมขวาข้างล่างอันนั้นคือความสูงของคน
อันนั้นคน
ที่เห็นดำ
<laughs> ผมเห็นผมนึกว่าเอาอะไรไปแปะอยู่
ๆตรงมุมขวาดำๆนั่นคือคนนะครับผม
มันเล็กนิดเดียวเองนะ โอ้โหจิ้วเดียวเอง
คือช่องหน้าต่างตรงนี้เขาจะมี ความเชื่อก็คือตรงนี้จะเป็นห้าบานห้าบานก็คือเปรียบเสมือนห้าพี่น้องสาว
ครับ
ก็คือตาม
ห้า
ประวัติศาสตร์ของอังกฤษ
ห้าสาวน้อยพี่น้องกัน
ใช่ครับผมก็คือ
แล้วยังไงครับ
มันจะมีสองบานสามบานและห้าบาน
อ๋อ
ถ้าห้าบานเขาเปรียบเสมือน
และห้าพี่น้องนี้เขาอะไร
ห้า
<laughs> ผมไม่เข้าใจอยู่
เกี่ ยวอะไรกับ
มัน
ผู้หญิงด้วยเป็นผู้ชายไม่ได้อะ
น่าจะเป็น มันน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของเขาครับ
ประวัติศาสตร์ของเขา
อืม
ที่ทำมาเพื่อเปรียบเสมือนกับห้าพี่น้องสาว
เออ แต่เราดูได้ว่าไอ้กระจกตรงเนี้ยถ้าคุณสมวิทย์สังเกตนะ
ครับ
ไอเนี้ยมันคือสแตนกลาส
ใช่ใช่อาจารย์
จะสังเกตข้างในมันจะมีลวดอยู่ มันจะเป็นกระจกที่สามารถเอากระจกชิ้นเล็กๆมาต่อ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 ตามลวดลายที่เรากำหนด ยุคในอดีตนี่หน้าต่างของเขาแบบเรียบๆเหมือนปัจจุบันไม่ค่อยมีนะ เราจะกระจกก็ต้องกระจกใสในปัจจุบันใช่ไหมแบบ modern แต่ยุคในอดีตเขาให้ความละเอียดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
หน้าต่างยังต้องมีลายเลย
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม
อย่างยุคกอธิกเนี่ยถ้าเป็นกอธิกยุคกลางเขาเรียกว่ากอธิกวิจิตร
ครับ ครับ
หน้าต่างจะมีลวดลายอะไรมากมาย
วิจิตรพิสดารสวยงามใช่ไหมครับมา
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะมีภาพให้ชมครับ
ไปต่อครับ นี่
เนี่ยครับอันนี้ก็คือภายนอกของอาคารเมื่อกี้ฮะ
โอ้โห
ที่จะมีหน้าต่างอยู่ตรงกลาง
นี่เป็นบ้านท่านเขาหรือเปล่าเนี่ย เขาเดโคล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่เป็นวิหารครับ
อืมใช่อาจารย์คล้ายๆมากเลยนะ
คล้ายๆคล้าย
เออนะอารมณ์เหมือนกับแบบที่เขาไปแสดงหนังส่วนใหญ่แต่พวกนี้โอ้โหแต่สวยสวยงามนะ
ๆครับสวยงามแต่นี่เป็นวิหารฮะ
แต่ผมสังเกตและรูปทรงถ้าเป็นแบบต่างประเทศนะส่วนใหญ่รูปทรงคล้ายๆกันหมดอะมองถ้า
คล้ายๆกันหมด
ก็เขาได้รับอิทธิพลยกไม่ต้องไปไกลคุณสวิทย์เราลองดูบ้านเราเนี่ย
ไม่ดูรายละเอียดจริง
ปราสาท ปราสาท ที่มีปัญหาเรื่องศาลน่ะปราสาทอะไรเขาพระ
ๆอ๋อเขา
เขาพระ
วิหาร
เขาพระวิหาร
วิหารใช่
ใช่ไหมครับหรือของเรากับของเขมรหรือจะของเวียดนาม
เลยนะ
ก็จะมีลวดลายคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่อาจารย์
คล้ายๆกัน
ที่เอาดึงเอาเทพมาเป็นรูปปั้นอะไรแปะอยู่ตามผนังอะไรต่างๆเป็นลวดลายคล้ายๆอย่างเงี้ยอิทธิพลพอแผ่มันก็จะครอบคลุมในโซนนั้นๆเหมือนอย่างนี้ยุโรปมันก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ครับอย่างเอเชียจะคล้ายๆกันอย่างประเทศอื่นเขายังมองว่าไทยกับจีนยังคล้ายๆกัน
ใช่ไหมครับ เออเขาจะมองว่าเหมือนกัน
อืม
เหมือนกัน
อย่างเงี้ย นะ
ใช่ครับ
ไปต่อครับ โอ้โหอันนี้นี่
อันนี้จะเป็นสถาปัตย์แบบ วิจิตรขึ้นมาก็คือมีลวดลายตกแต่งก็คือเป็นกระจกสี
เขาเรียกกระจกสแตนกลาสนี่แหละครับที่ผมพูดถึงนะ
ใช่ครับสแตนการ์ดครับก็จะเน้นลวดลายธรรมชาติพวกดอกไม้ใบไม้ส่วนใหญ่
เออเนี่ยลวดลายมันจะอ่อนช้อยแบบนะ
เหมือนรูป
ครับแล้วตัวอาคารเขาจะมีการแกะสลักลายอะไรที่มีความประณีตขึ้นมา
ไอ้พวกอย่างเงี้ยผมบอกปัจจุบันทำไม่ค่อยได้กันแล้วเพราะฝีมือมันไม่ได้ยุคในอดีตนี่ผมต้องบอกว่า
อืมครับ
เรื่องของคุณภาพฝีมือดีกว่าปัจจุบันเยอะนะจะเป็นของแถบเอเชียแถบยุโรป
อาจจะ
เขาถึงบอกว่าเขาถึงให้ความสำคัญกับ handmade อ่ะ
ครับ
ครับ
มือทำเนี่ยสุดยอด
อาจจะทำได้แล้วแต่ราคาจะแพงอาจารย์
โอ้โห
คงใช้เวลา
มันจะหาคนที่มีฝีมือทำอย่างนี้ผมว่าไม่ง่าย
ยุคนั้นเขา handmade แต่ยุคนี้มันน่าจะเป็นประมาณว่าโรงงานผลิตมา
เครื่องจักรเม็ด
ใช่ใช่
ก๊อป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 ซ้ำๆ
อืมเครื่องจักรเม็ดเครื่องจักรทำใช่ไหม
แบบหล่อ หล่อมาสำเร็จแล้วติดตั้งอะไรเงี้ยฮะ
ครับ นะครับแต่ก็คุณค่ามันอยู่ที่ความสามารถมากกว่านะครับแต่ก็สวยงามนะครับหลายบ้านหลายหลังที่ผมมีโอกาสไปทำแบบนะหรือไปเป็น consult เนี่ยเจอสแตนกลาสเนี่ยผมจะชอบมากเพราะว่าเนื่องจากใช้เวลาใช้ฝีมือจริงๆนะครับมันถึงจะสวยงามไปต่อครับ
อืม
โอ้โห
นี่ครับ อันนี้คือสถาปัตยกรรมแบบวิจิตรก็คือ
อันนี้เป็นวังหรือเปล่า
มันเป็นพระวิหารประกอบศาสนา
ใช่ไหม อ๋อนี่เป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์ใช่ครับผม
เออ
ก็คือ
สวยงามมาก
ยุคตอนปลายจะเข้าถึงยุคตอนปลายจะเป็นกอธิกแบบ